เดินเลยเหมา subway ที่แท้ทรู วันนี้เราพาทุกคนไปเดินอีเหอลู่กันนะคะ
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still seven in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
เราลงรถเมล์ป้ายชานซีลู่ เดินประมาณ เจ็ด นาทีก็ถึงแล้วจ้า อีเหอลู่ที่เราตามหา City Walk ที่เรารอคอย
And maybe somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree. My dad's the scientist who captured her. But now it's time to set her free.
เอาจริงทุกคนถึงอีเหอลู่แล้วนะ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะมีแค่กำแพงสีเหลืองกับต้นไม้อะมีแค่เนี้ย
Maybe somehow in this skull of mine,
Fun fact อีเหอลู่ถูกตั้งชื่อตามพระราชวังฤดูร้อน ภาษาจีนคือ อีเหอหยวนในปักกิ่ง
Exercise a boring life. If that means I'll be happy too.
คือรถบีบแตรเยอะมาก ผมจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เป็นไง ศูนย์จุดห้า Ultra Wide มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ มีแต่แบบถนนให้เดินแล้วก็กำแพง มันก็ดูสบายหูสบายตาดี แต่แบบแค่เนี้ย
Version of me left that doesn't feel free.
คือเราไม่มีอะไรทำแล้วอะ
What comes next? And I'm just trying to be the best one out of all the realities. Maybe somewhere in a universe, there's gotta be a better life for me.
ต้องเบื่อขนาดไหน เห็นต้นไม้ต้นนี้เราอยากปีนเลยอะ เฮ้ยมันน่าปีนมากเลยอะจริงๆอะ เตี้ยๆก็มีกิ่งใหญ่ หรือว่าเราโดนเสี่ยวหงชูหลอกวะทุกคน คือมันไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย City walk อะไรวะเนี่ย มีแต่เสียงแตรนี่
There's gotta be a better life for me.
เท่ว่ะ อันนี้คือโลโก้หรือว่าอะไรอะ แต่เอาจริงทุกคนถนนนี้ก็คือคุมโทนหนักมาก เป็นโทนอุ่นๆ อุ้ยน่ารักจัง คุมโทนสวยมากเลยอะ ขนาดต้นไม้ยังคุมโทนอะ อ๋อ แถวนี้มีคาเฟ่เยอะอะ คือทุกคนเราดูแต่วิวอ่ะ เราก็เลยเดินเลยทำไงดีไม่ไปแล้ว <laughs> คือเดินมาไม่มีค่าอะไรเลย คืออะไรฉันเดินเลย <laughs> เฮ้ยแสงสวยจังเลย เอิ่ม คือทุกคนตรงนั้นคือทางเท้านะ และแล้วเราก็เดินมาถึงเซียนเฟิงชูเตียนสักทีนะทุกคน คือเราเดินแบบครึ่งชั่วโมงเลยอะ เออ ไอชูตรงนี้น่าจะเป็นชูตัวเต็มอะ โคตรใหญ่ทุกคน จากที่เดินเล่ร่อนไปมาเราก็พบกับหนังสือที่เราพอจะเข้าใจได้สักที ก็คือหนังสือดีไซน์ที่มีสี แล้วก็มี composition
แล้วเราก็เดินออกมาเห็น โอลิมปิกก็เลยสงสัยนะคะนี่ ว่าข้างในเป็น stadium จริงเปล่า เฮ้ยแต่เขาไปดูไม่ได้แฮะ หรือว่ามันจะจริง เฮ้ยทำไมมีคนเดินออกมา เข้าไปได้อย่างนั้นหรอ
เข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวลองเดินไปทางนี้ดู ข้างในเป็น stadium จริงด้วยอ่ะ อันนี้โคตรเท่เลย stadium เก่า <laughs> ทำไมแมวทำให้ฉันกลัวได้ยังไงเนี่ย 游泳馆游泳馆เฮ้ย ไอเสียงแบบนี้แสดงว่ามันต้องเสียตังค์เหรอ มันเสียตังค์เหรอ เชี่ยทุกคนเดินหลงมาเจอไอโรงเรียนอนุบาลที่เคยมาสอนเด็ก งงหนักมากเลยนี่ เดินหลงมาที่เดิมแบบงงมาก <laughs> ต
อนนี้เรากำลังเดินทางหา subway นะทุกคน
ที่หนองตากผ้า อันนี้คือ น่าจะเป็นฝุ่นแล้วแหละทุกคน ตอนแรกจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่เติงถา แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วแหละ สวัสดีจ้า ไม่ได้มาตั้งนาน เออเชียนสภาพ <laughs> เดินลงใต้ดินลมแรงมากจ้า
到了，汤山子清湖野生动物世界提醒您，请准备下
下车。此站可换乘银河线 S 三，营造舒适乘车环境。车厢内禁止饮。
<laughs> โล่งมากเลยอะทุกคน คือมันเป็นสุดเลยอะเป็น station สุดท้ายของสายนี้
青莲街站到了，请从列车前进方向左侧车门下车。文明健康，有你有我。
เชี่ยเหมา subway ที่แท้ true คือเหมาจริงๆนะ ไม่มีใครเลย <laughs> อย่างชอบใจนี่
本次列车开往鱼嘴站，请给老年人残孕及需要帮助的乘客让座。 This is the train to Yuzui Station.
Station
前方到站天。
宝街站，请不要倚靠车门，请从列车前进方向左侧车门下车。
The next station is 天宝街。
前方即将到达本次列车的终点站鱼嘴站，请从列车前进方向右侧车门全部下车。
The next station is Terminal Station 鱼嘴。
欢迎您再次乘坐南京地铁。
We are now at the terminal station 鱼嘴。
各位乘客，本次列车已到达终点站，请全部下车。
บายบาย ว้าว ไม่เคยเจอ station เปิดเพลงเลยทุกคน น่ารักดี เท่อะเท่อะอันนี้เราก็จะไปหาทางออกที่แปดนะทุกคน ไปเติงถา Lighthouse แล้วเราก็จะเดินไปทางนี้ แกมันหมดยุค sunset ไปนานแล้วเว้ย ไม่มีอะไรเลย so cloudy นะ เย้ในที่สุดเราก็จะได้เห็น My lighthouse My lighthouse เย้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 ชอบคำแปลภาษาอังกฤษมากเลยอะ Nanjing Fish Mouth Wetland Park What ก็น่ารักดีนะ แต่ว่าท้องฟ้าไม่เป็นใจเท่าไหร่ ไหนอะ My Lighthouse อยู่ๆก็คลาดสายตา คนขนาดนี้ถือว่าน้อยนะเนี่ย คือปกติคนจะเยอะมากถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่ popular ว้าว เกิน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 เราไม่เรื่องชาวบ้าน งงนี่ทำไมคนนี้เขามาร้องเหงาเหงาคนเดียว
那你看呀，你反正这个东西嘛，到底他这个跑不掉。我是心里的世界，越来越美的恋爱，你说是伤悲，侧脸还是很美，我用眼光去追，
มองไม่เห็นอะไรเลย
心记着你的脸。
เออมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ อ๋อ
这就是我徘徊，
ต้องจ่ายเงินก่อน เบลอ
是我错失的机会。离场的方位和我中间的这里，接近一直在后退，你的崩溃在窗外泪水的这。
还没结束
你说你好累，已无法再爱上谁。风在山路上，过往的画面全都是我不对，心事伤悲，我想你几回。我一路向北，离开了你的季节，方向盘周围，会装着我的后悔。我加速超越，这下步调紧紧跟随着伤悲，心事伤悲，我想你几回。
啊？
谁在用琵琶弹奏一曲东风破？岁月在沧桑过落，看见小时候。
วันนี้ก็แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปมหาลัยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย เฮ้ย ยินเทียนว่ะ อยู่ต่อ อยู่ต่อ อยู่ต่อแป๊บนึง
蓝牙已断开。
เอ๊ะ
蓝牙已连接。
ไม่ใช่เพลงนี้นี่ สรุปเขาไม่น่าจะลองแล้วแหละ เดี๋ยวจะกลับจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะ ขอร้อง ร้องหญิงเทียนได้ไหมครับ อยากฟัง เออ เขาเก็บของแล้วอะ เออ แล้วก็กลับบ้างแล้ว บ๊ายบาย <laughs>